สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมยินข่าวว่าฝันเด็ดแห้งครับมั่นใจเนาะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับ ฝันเห็นหลวงปู่สวงครับ เหาะลงมาจากฟ้าเลยครับ เอฟ ซี มีเทวดาครับใส่ชุดขาว อ้อมล้อมเลยครับ เอฟ ซี โปรยดอกไม้ลงมาเลยครับ โปรยดอกไม้ลงมาเลยอุ้ยครับเห็นเป็นตัวเลขอีกครับ เอฟ ซี สามตัวจ้าๆครับ หลวงปู่สวงเพิ่นมาบอกเลขเนาะครับ เอฟ ซี เนาะสาธุสาธุครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อแดงครับต้องมาถามกันล่ะครับ เอฟ ซี เนาะกดไลค์กดแชร์ครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีคร
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดี
ับ
บสวัสดีครับผมครับผม
ค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ตามด่วนพ่อแดงเนาะครับอุ้ยฝันดีเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ฝันแนวใดอีกครับพ่อแดง
ฝันเห็นหลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
ครับ
สาธุสาธุครับ
เพิ่นลอยลงมาหาผม
ครับ
ลงมาบ้าลูกหลานกูนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่นโดนๆกูยังมาหา
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า เอ้า จั่งใดปู่ว่าซั่นผมก็เลยว่าเนาะ
ครับ
จั่งใดปู่สวงจั่งมาหาผมจั่งเทื่อแท้ว่าซั่นผมคิดว่าเนาะ
ครับ
อั่นแต่ว่า โอ้ กูก็คิดฮอดโยมอยู่นี่แหล้วว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดซั้นหลวงปู่ก็บ่ได้มาหาเรื่อยแหล้วว่าซั่น
ครับ
อั่นเฮ็ดจั่งใดปู่มาหาเดะว่าปู่คิดฮอด
อืม
หลวงปู่สวง
ครับ
อันกับเทวดามาคือกันนำ
เทวดาก็มาคือกัน
นำกันกับหลวงปู่
ครับเหาะมาเลยบ่ครับ
มาหอมาเลยครับ
อืม
ใส่ชุดแดงเลย
ชุดแดงเลยบ่ครับ
ครับหลวงปู่ใส่สูทคลุมคือเก่า
โอ้โอ้โอ้หลวงปู่ใส่ชุดคลุม
ครับ
ผ้าเหลือง
ครับ
เทวดานั่นใส่ชุดแดง
ครับผม
ห้วยคือสร้างใส่ชุดแดงแท้ครับ
จั่งมาผมมาอั่นติแปลกหัวใจผมอยู่
ครับ
อั่นจั่งใดปู่ว่าซั้นผมก็บ่เคยฝันหาจักเทื่อเว้ยจั่งใดจั่งปู่จั่งมาหาผมเว้ยคิดฮอดโยมนี่แหล้วว่าซั้น
ครับ
จั่งใดว่าซั้นคือเอาเพิ่นใส่สูทแดงมานำว่าซั้นเพิ่นอยากมา
ครับ
โยมเพิ่นอยากมานำว่าซั้นให้เพิ่นมาตั่วว่าซั้น
อืม ครับ
เอ้า
อ๋อลงมานำกันเลย
มานำกัน
อืม
ครับ
อืม
แบบว่าปู่มาฮอดก่อน
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ลงมาทีหลัง
ค่ะ
มานำกันนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมาฮอดคนละคราวนะ คือว่าผมผมมานั่งอยู่นี่เพิ่นปู่มาฮอดก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
อั่นบัดนี้ ปู่มาฮอดบอกกับผมสองสามคำเพิ่นก็มาฮอด
อืม
มาฮอดนำกัน
ค่ะ
ปู่เลยถามว่าเพิ่นคือใส่สูทแดง เอ้าเฮ็ดจั่งใดซั้นเพิ่นมักสูทแดงบ่จักแหล้วปู่เอ๋ยว่าซั้นผมก็เลยถามปู่
ค่ะ
อั่นเอ้าว่าซั้นจำเอาว่าซั้น จำเอาคักๆเด้อ บัดนี้ปู่สิบอกครั้งสุดท้ายเด้อปู่สิบ่ได้มาหาอีกเด้ อีกโดนกว่าอั่นอีกเดือนสองเดือนพู้นน่ะปู่จั่งสิได้มาหา
ครับ
อั่นเพิ่นได้ว่าจั่งซี้
ครับอืม
ครับ แบบว่าผมก็สิเฮ็ดอันอิหยังไปชลประทานเพิ่นอยู่ปู่
อืม สิเฮ็ดอิหยังไปกราบไปไหว้เพิ่นอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
แบบว่าเพิ่นก็อยากอิหยังเราหั้นนะ
ครับ ๆ ๆเข้าใจ
คือผมนี่ คนบ่อั่นไปทางอั่นนะจักเทื่อหั้นนะ
ครับ ๆ ๆ
แบบว่าเพิ่นว่า เออ ว่าซั้นจำเอาว่าซั้น ปู่สิมาหาอั่นอีกเทื่ออีกสองเทื่อเท่านั้นเด้อว่าซั้น บัดนี้ปู่อีกเดือนสองเดือนปู่จั่งสิได้มาหา
ครับ
แต่ว่าบัดนี้จำเอาว่าซั้น เอ้า เอาหน้าผากมา
อืม
เขียนใส่หน้าผากผมพี้เด้
เขียนใส่หน้าผากเลย
อาจารย์ ครับ เขียนใส่หน้าผากผมเลย
ครับ
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ครับ
ครับผม
เต็มหน้าผากผมเลย
เต็มหน้าผากเลย
ครับ
หลวงปู่บ่ครับเพิ่นเขียนให้หรือเทวดา
ปู่
หลวงปู่เขียนให้
ปู่เองน่ะ
ครับ
ผู้ผู้เสียจากบ้านบ้านผมนี่ล่ะ
ครับอืม
เพิ่นเขียนใส่หน้าผากให้ผมเลย
ครับ
สิบ่ได้มาหา
อืม
แบบว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ คืออยากให้ผมเฮ็ดอิหยังอิหยังไปสัมปทานให้เพิ่น
ครับ อืม
คือว่า
หลวงปู่สวงนี่
ครับ
ครับผม
เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดให้เด้อเพิ่นว่าหลวงปู่สวง
ครับ
ผมก็ว่าเออครับว่าซั้นเห็นอยู่อั่นเลาใส่หน้าผากให้ผมคักคักเลยเดะ
ครับ
ที่จริงเลาอะใส่สนองเดะแต่กี้
แต่กี้เขียนใส่สนอง
ครับบัดนี้เลาเขียนใส่หน้าผาก
ครับ
หน้าผากเจ้าคือแก่นแท้ เอ้าเฮ็ดจั่งใดซั้นปู่ว่าซั้นของคนบ่ทันตายว่าซั้น เอ้า เอาหน้าผากมาว่าซั้น
ครับ
ผมขึ้นอย่างดีตายเลยสอสีเขียนใส่เต็มที่
ครับ สีแดงจึ่งครึ่งเลย
ครับ ให้ไปเบิ่งอยู่กระจกเด้อว่าซั้น
ครับ
ไปผมเมื่อขึ้นเมื่อฮอดถึงเรือนตัวแดงจึ่งครึ่งอีหลี
ครับ
เต็มหน้าผากผมเลย
ครับ
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ครับผม
เอาแอดมินจดเนาะครับเนาะ สองตัวเพิ่นเขียนบ่ครับ
อันสองตัว
ครับ มีบ่
เพิ่นในใจผมบ่
ครับ
กับเพิ่นบ่
ครับ
สิตรงกันอยู่บ่จัก สิบห้า
สิบห้า
ครับ
หนึ่งห้า เอ้า จดตรง ตัวนี้พ่อแดงมักบ่ครับ
ครับผม
เอาจดลงหนึ่ง
ตัวนี้ผมมัก
หนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ตรงกันกับเลขตัวนั้นล่ะ
แต่ตัวนี้ผมมักแรงอีหลี
หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่เนาะ กลับกันนำเนาะ
ครับผม
อืม
นี่ผมมักแรง
โอ้ ตัวนี้มักแรง
ครับ
ครับ บ่ได้เกี่ยวกับความฝัน
บ่ครับ
ครับ โอ้ ครับ จดเรียบร้อยแล้ว ห้าเจ็ดสอง แล้วก็เลขพ่อแดงเลขพิเศษเลขมากนี่ก็คือ หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ครับผม
นั่งสมาธิเอาบ่หรือมักซื่อๆโอ้มักเอาเอา
มักเอาในใจผมเลยล่ะ
มักเอาก็ลองเอาเบิ่งเด้อครับเด้อ ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับพ่อแดงครับกดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคใหญ่รวยๆเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ขอบคุณค่ะพ่อแดง
ครับผมครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก
ครับผม
เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ